เดี๋ยวเราอยู่สวนสวนสัตว์ของบึงฉวากแน่ครับ
ครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปซื้อ บัตรเข้าชมก่อน อ๋อก่อนอื่นเราต้อง วัดอุณหภูมิอาคุณตันตัน เอามาใช้มือก็ได้ใช้มือก็ได้
ถึงไหมคุณ อ่าโอเค
นี่ โอเคผ่านทุกคนไป อ่าเดี๋ยวเราอันนี้
สวัสดีไลเกอร์
ไลเกอร์ อันนี้ตัวแรกตัวตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ตัวไหน
ที่เนี่ย ตัวไลเกอร์ใช่ไหม
อืม
ไลเกอร์เขาบอกว่าเป็น สิงโตผสมกับเสือนะครับก็คือ พ่อเนี่ยเป็นสิงโตแม่เป็นเสือโคร่ง ผสมกัน ก็เลยจะออกหน้าตาประมาณนั้นไม่รู้ว่าเห็นเปล่า ตัวไลเกอร์ตัวใหญ่นะ
ดูหล่อ
เท่ smart ป่ะ
ก็จะเป็นแบบ ตรงตัวก็จะเป็นสิงโตแล้วส่วนตรงหน้าก็จะเป็น เสือ
อ๋อ แบบนี้แบบนี้จะหน้าตาออกประมาณนี้
จะดูแปลกๆ
<laughs> ดูเท่นะป้าชอบนะ
ตันก็ชอบมันดูเท่ๆอ่ะ
โอเค
อ้าน้องตันอยากให้ดูเจ้าแบล็คแพนเตอร์
มี Black Panther ด้วยเหรอ
อ่ะฮะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่นู่น
อ๋อเหรอโอเคป่ะ ดู
ฮะ
ดู Black Panther ดิ
เอ้ยจริงด้วย
อืม ตัวนี้ใกล้ๆเห็นไหมเจ้า Black Panther เสือดำนะครับ
เสือดำ
ตัวนี้ก็เป็น
เอ้ยมี Black Panther อยู่
ตัวนี้เป็นเสือดาว
มี Black Panther อยู่ข้างบน
ไหน
นั่น
ใช่ใช่ Black Panther อยู่ป่ะ เดี๋ยวเราไป โซน
bye bye Black Panther
เดี๋ยวเรา
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของ meerkat เพราะว่า meerkat ตัวเล็กๆ เอ้ยไม่ใช่ลิงกาล่า
เดี๋ยวลิงกระรอก
ได้ด้วยอ่ะ
อืม เห็นไหม
ฮัลโหล
นี่ดูดิ นั่นแหละเหรอ
ห้องนอนของลิงกาล่าอยู่ข้างหลัง
เนี่ย มันจะหางเหมือนคล้ายๆกระรอกอ่ะแล้วก็แต่จริงๆแล้วเป็นลิง หน้าตาน่ารักนะ
แล้วนี่อะไรนะ
เมียแคทจะหาซิอยู่ไหนเมียแคท
นี่ เมียแคทมัน บ้านของเมียแคทมันก็เป็นอันนี้นะ
ใช่ตัวนั้นเปล่าไม่ใช่ ไหน
หรือมันเป็นหิน
หิน อยู่ในกรงเหรอ อ๋ออยู่ในนู้นนี่ไง นี่ไงเมียแคท แต่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อ
ระวังมันกินน่ะ
ดูเสือตัวนี้ตามันสวยมากเลย สวัสดี มันขู่เราอะ หรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าทักทาย แต่ตัวนู้นนอนแอ้งแม้ง ป่ะ
ตรงนี้เป็นโซนเสือ
ใช่ตรงนี้เป็นโซนเสือ
สวัสดีเพื่อนยาก
ใครเป็นเพื่อนยาก เสือเหรอเป็นเพื่อนยากตันเหรอ ฮัลโหลเพื่อนยาก ฮัลโหลเพื่อนยาก
โอ้ นี่ตั้งแต่
เนี่ยเสือก็ เป็นสัตว์ออกหากินตอนกลางคืนก็กลางวัน ส่วนมากเขาก็จะนอนกัน ฮัลโหลเพื่อนยาก ไม่สนใจเราเลยอ่ะ นี่ เรียกว่าตัวนี้
ใช้ควาย
ใช่เนี่ย ฮัลโหล เขายังไม่เอาถั่วมาขายเลยไม่งั้นจะซื้อให้กิน ปกติตรงนี้จะมีถั่วขาย
นี่ก็จะเป็นโซนโจและทะเลใช่ไหมอ่ะไม่ใช่นะ
อีกัวน่า
นอนหลับเหรอ
นี่อยู่นี่
เออ
นี่ไงเจ้าอีกัวน่า
อีกัวน่าอยู่นี่ด้วยนะ
ระวังนะเผื่อมันดุนะ
นี่ไง
อะไรสัตว์ที่อยู่
โอ้
สัตว์มีค่าหายาก
ใช่เจ้าหมีเจ้าหมีมาหาตันตันหน่อย
อย่านะ
นี่ไง เจ้าหมี นอนแอ้งแมง เฮ้ยลิ้นยาว อ่ะต่อไปมีอะไรบ้างไปดูสินู่นฝั่งนู้น ตัวนี้ตัว ลิงข้างบางชะนี
ลิงชันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ฮัลโหล
ลิงตัวนี้งง
ฮัลโหล ต้นปุกปุ้ยฮัลโหล ต้นเหมือนตันเลยอ่ะ
ป้าป้าแล้วนี่กองอะไรเห็นป้าอยู่เนี่ยไปดูกันไหม
หมีขอ
อ้าว
มันคือตัวหมีขอ
อ้าวแล้วมันหายไปไหนซะแล้วอะ
สงสัยมีคนขอมันไปละ <laughs>
ตันรู้นะมันอยู่ข้างใน รู้นะมันอยู่ใน
เฮ้ยนก นกเงือก
นี่นกนี่
นกเงือกหน้าแรด ฮัลโหลโอ้ยปากมัน คมนะ ปากมันยื่นออกมาได้เกยเราเราก็อย่าไปใกล้มันนะครับ เฮ้ย
น้องตันเห็น นกเงือกมันเต้นใส่อย่างเงี้ย
นั่นนกหรือคนเนี่ยเต้น
ฮะ
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ นาคเหรอนาค ฮัลโหลเจ้านาค เจ้าจะกินไอติมไหม
อืม เอ้ยกินไม่ได้
นนตัวนู้นลงน้ำละ เล่นน้ำ
ฉันชอบเล่นน้ำ
อืม
มันเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำ
นั่นเหรอ
นกแก้วเขาคุยกัน
มีหลากหลายมากเลยนกแก้วเยอะแยะ หลากหลายสายพันธุ์นกกระตั้วนกแก้วมาคอนกยูงนกแก้วม่ง
เฮ้ย
ไก่ฟ้าสีทองเหมือนข้าวโพดไหม
อ่ะฮะ
นกกระตั้วข้าวโพดเป็นนกกระตั้ว
อ่าฮะอ่าฮะอ้าวอันนี้ไม่ใช่นกแก้ว
ข้าวโพดคือนกที่อยู่ที่ร้านกาแฟที่น้องตัน ไปบ่อย
แต่ว่า แต่ว่ามานี่หน่อยแต่อันนี้มันไม่ใช่นกแก้วนะ
นกยูงนะนกยูง
อันเนี้ย
ไก่ฟ้าหลังขาว
เอ้ย อะไรวะ
นกเงือกตามช้าง ฮัลโหล
พูดไม่ถูก
เฮ้ย หน้าปากออกมา
เหี้ย
ตัวนี้คือเหยี่ยวเหยี่ยวอะไรอะเหยี่ยวแดง
ไป
เออเท่ดีไป เดี๋ยวเราไปโซนฝั่งนู้น
นั่งทำเป็น
อ่าน้องตันเป็นไกด์ไป อันนี้ตระกูลไก่ฟ้า ก็จะมีไก่ฟ้าสีทองอะไรเงี้ย หลากหลายชนิดเหมือนกันนะ อ๋ออันนี้ก็จะกวาง แต่เราอยู่ใกล้แต่เราอย่ายื่นมือไปเข้าไปหาเขานะครับเพราะว่าเขาอาจจะงับได้
ใช่
มันก็อันตรายเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
โอเค ฮัลโหล เจ้าอูฐน้อย
ระวังมันมานะ มันทำกระโจนใส่หน้าน้องตอนไหน
เจ้าอูฐมานี่สิ ดูสิ อันนี้เป็นโซนของสัตว์แอฟริกานะครับก็จะมียีราฟม้าลาย กวางบอโร่แล้วก็หมูป่าแม่น้ำแดงไป ตัวเจ้าตัวนี้จะเป็นลาและล่อ โอเค แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นม้า
มันฟังไม่รู้เรื่องมันเป็นละ
มี
นี่ไงมาแล้ว นี่คือลา
เออตัวตัวนี้ทรงผมเท่
เราใกล้จะถึงจุดหมายที่ตันเขาอยากไปแล้ว คืออยากไปดูยีราฟ ซึ่งอยู่สุดทางของสวนสัตว์นี้
มามาดูดิ ม้าลาย
ตรงนี้ก็จะเป็นม้านะเอ้ยแต่ตัวตัวนี้สีสวยดี สีแปลกดีตัวนี้ มีสีขาวผสมน้ำตาลด้วย ตัวนี้เป็นโซนม้าลาย
ช่วงนี้เขางดป้อนยีราฟค่ะ ป้อนมาลายได้
โอเคงั้นเดี๋ยวป้าอ่ะเดี๋ยวป้าเป็นคนป้อน เดี๋ยวเราไป ซื้อ อ่ะ
อยู่นู่น
นี่นี่
โน่นนี่เขาบอกว่าช่วงนี้งดป้อน
ช่วงนี้งดป้อนม้าลาย
เอ้ยยีราฟงดป้อนยีราฟ
เอ้ย งดป้อนยีราฟ
ให้ดูเฉยๆเหรอ
ให้ให้ป้อนแต่ม้าลายอ่ะ
ให้ป้อนม้าลายแทน
อยากไปดูอ่ะ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
กินได้ป่ะเจ้าตัวนี้เอา
เย็น
อ่ะป้อนไหม
นี่บลไม้
กล้าป้อนไหม เออตัวนี้ เดี๋ยวป้อนม้าด้วย
ไม่สามตัว ดีเลย
โอเคแล้วก็ตัวสุดท้ายอันสุดท้าย
ไม่รู้อ่ะ
น้องตันป้อนไหมเพราะว่ามันออกมาไม่ได้น้องตันก็แหย่เข้าไปรูเล็กๆเอาไหม อันเนี้ยจิ้มเข้าไปแค่นี้ นะ
เฮ้ย
เฮ้ย เจอแล้วจุดหมายปลายทางที่สิ้นสุดท้ายของเราก็คือเจ้ายีราฟ ตอนนี้มันกินใบไม้
ไปดูตรงนี้
ไปดูตรงนู้นเหรอไป อันน่ะไกด์ไกด์ไกด์ตันนำทางไป
นี่ตัวสูงมากเลยนะ
โอ้สงสัยยีราฟกินนมเยอะ
กินนมได้เหรอ
<laughs>
อะไรอ่ะ
หมูป่า
ไหนอ่ะ
หมูป่าแดงนะ
เฮ้ย
อุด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 
อูดอูด
นู่น ยีราฟอยู่นู่น
นี่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันตัวนี้มี
แต่นี่คือยีราฟตัวสูงนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกตัว
แล้วเนี่ย
อ้าวเขาห้ามขึ้นไป
แล้วข้างหลังล่ะ
เราได้ดูแค่นี้เพราะว่าช่วงนี้เป็น โควิดนะครับ
แล้วนู่นน่ะ
นู่นก็ดูได้แค่นั้น
ก็ดูได้แค่นี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อไอติม
น่าจะเอาไอติม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก่อน จะเปิดตู้ไอติมเราเลือกก่อนเลือกเสร็จแล้วเราค่อยเปิด
น้องจะจะเอารถนี้อ่ะ
เอาล่ะ
อ่า Paddle Pop เหรอ
ค่ะเดี๋ยวไป อ้าว
อ่า
ไปหยิบอะไรมา
จรวด
จะกินเลย
จะกินเลยอ่า ตอนนี้เรา ดู สุดทางแล้วก็คือเป็นยีราฟของบึงฉวากสวนสัตว์บึงฉวากนะครับ
แล้วยังไม่สุดทางอีกนะ
โอ้ตัวนู้นเขาไม่ให้ไปแล้ว อ่าโอเคบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบาย